ความสำเร็จ ที่ผ่านความล้มเหลว ย่อมหอมหวานยิ่งกว่าเดิม สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะแอดมินจะมาสรุปโค้งสุดท้ายของงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ งวดที่แล้วใครที่โชคดีแอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่ผิดหวังไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวเรามาตามกันต่อในคลิปนี้เลยนะคะ งวดที่แล้ว ห้าแปด เข้าตรงๆเลยนะคะ ใครที่โชคดีนะคะ งวดที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อในคลิปนี้นะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ มีตัวเลขดูให้จบนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ เพราะว่าตัวเลขในคลิปนี้นะคะ แอดเชื่อว่าจะนำโชคมาให้ท่านผู้ชมที่ใครที่ดูจบนะคะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสะแบงบ้านนา Channel ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้ทำคลิปดีๆ เด็ดๆ แล้วก็หาตัวเลขดีๆ เด็ดๆ มาให้ท่านผู้ชมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดคะท่านอาจารย์ทุกท่านเลยนะคะ มีสูตรหนึ่งสูตรสองแล้วก็ของหมูทองนะคะ ของปู่สี่สิบก็อยู่ในคลิปนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะลืมไม่ได้เลยเราต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ทุกท่านนะคะ ที่แบ่งปันให้แอดเป็นสะพานบุญในคลิปนี้นะคะ ให้กับท่านผู้ชมทุกๆคนเลยนะคะ แอดขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีโชค มีลาภร่ำรวยเฮงๆปังๆในงวดวันที่ สิบหก แล้วก็ตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะ สิบหก ที่จะถึงนี้นะคะ ให้รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิด ตัวเลขในคลิปนี้นะคะ ใครดูไม่ทันนะคะ ก็สามารถแคปหน้าจอ เพื่อที่จะไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยนะคะ ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ ช่วงที่มีตัวเลขนะคะ แอดอาจจะโชว์ตัวเลขได้ไม่นานนะคะ เพราะว่าผิดกฎของช่อง YouTube นะคะ ช่องของ เพื่อนแอดนะคะที่เป็นช่องใหญ่ๆแล้วนะคะ ก็โดนปิดไปหลายช่อง เพราะว่า อ่า โชว์ตัวเลขนานแล้วก็โชว์เลขที่บัญชีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่จะร่วมทำบุญกับ หลวงปู่นะคะ หรือว่าที่ไหนนะคะ ก็สามารถเม้นใต้คลิปของแอดได้เลยนะคะ หรือว่าโทรมาขอเบอร์โทรทางวัดได้เลยนะคะ โทรไปแอดจะเอาเลขที่บัญชีทางวัดให้ก็ได้นะคะ แต่ว่าแอดจะไม่โชว์นะคะ ในคลิปนะคะ จะโชว์ตัวเลขได้ไม่นาน แล้วก็จะโทรจะโชว์เลขที่บัญชีของทางวัดไม่ได้นะคะ เพราะว่าผิดกฎของช่อง YouTube นะคะเนาะเอาเป็นรู้เอาเป็นว่ารู้กันนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการเลขที่บัญชีทางวัดก็เม้นใต้คลิปหรือว่าโทรมาหาแอดได้เลยนะคะ ส่วนตัวเลขในคลิปนี้มีไม่เยอะนะคะ ตัวเลขมีเป็นพันตัวหมื่นตัวนะคะ เหลือแค่นี้ไม่เยอะใครชอบตัวไหนก็จัดนะคะ ใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ เดี๋ยว ก็หนาวบางวันก็ร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นแมสอย่าลืมเวลาไปนอกบ้านนะคะ โควิดก็ยังไม่จบอย่าลืมสวมแมสล้างมือบ่อยๆนะคะ ใครที่มีแผนจะเดินทางไปเที่ยวหรือว่าไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไปต่างจังหวัดแอดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะคะ แล้วก็อย่าลืมเว้นระยะห่างนะคะ ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมสะสมบุญนะคะ สะสมบุญกันเยอะๆนะคะ สวดมนต์วันละหน่อยเนาะใช้เวลาไม่นานนะคะ แอดก็พูดทุกคลิปเลย อย่าเพิ่งเบื่อกันไปไหนคะอย่าเพิ่งเบื่อกันไปไหนนะคะ บางทีตัวเลขมีเข้ามีหลุด ก็อย่าเพิ่งทิ้งแอดไปไหนนะคะ อยู่เป็นเพื่อนแอดเป็นให้กำลังใจกับแอดเพื่อได้ทำคลิปดีๆ มาให้ท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าสะแบงบ้านนา Channel นะคะ ให้ตัวเลขนะคะ ย้อนหลังกลับไปดูได้เลยนะคะ เข้าแทบทุกงวดเลยนะคะ ก็อาจจะมีเว้นบ้างนะคะ แต่ว่าส่วนนี่เข้ามาติดกันหลายงวดแล้วนะคะ ทั้งบนทั้งล่าง แต่งวดที่ผ่านมานะคะห้าแปดตรงๆเลยนะคะ ส่วนสามตัวเกือบแตกนะคะหนึ่งห้าแปดนะคะ ในคลิปแอดลงให้เนาะแต่ว่ามันออกสองห้าแปดใช่ไหมคะอ่ะไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แอดมีตัวเลขเน้นๆเด็ดๆมาให้เลยทั้งสามตัวสองตัวในคลิปนี้นะคะ ใครชอบตัวไหนก็จัดไปได้เลยนะคะ แอดฝากถึงเพื่อนๆและก็ท่านผู้ชมทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนเลยนะคะ ทุกคนก็มีภารกิจแอดก็เข้าใจเนาะ เพราะฉะนั้นเราอย่าลืมสะสมบุญกันเยอะๆนะคะ ช่วงนี้ก็ดูแลตัวเอง อย่าลืมว่า คุณพ่อคุณแม่นะคะ พระในบ้านเราก็ต้องดูแล ดูแลครอบครัว ดูแลคนที่เรารักนะคะ แอดเชื่อว่านะคะ ท่านผู้ชมทุกคนที่ติดตามช่องของแอดเป็นสายบุญอยู่แล้ว ชอบทำบุญชอบสะสมบุญเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่ามีตัวเลขตัวไหนบ้างในคลิปนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าตัวเลขตัวไหนเน้นแอดก็จะเน้นให้เลยนะคะ มีวงมีอะไรให้ ตัวเน้นนะคะจะ มีทั้งตัวเน้นตัวรองนะคะ ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แอดก็จะไม่พูดถึงตัวเลขนะคะ ให้ท่านผู้ชมดูเอาเองนะคะ ใครชอบวิ่งเลขออกกำลังกายนะคะ มีสาม มีห้า มีแปด วิ่งได้เลยเนาะสายวิ่งนะคะ ส่วนตัวเลขตัวเน้นตัวรองนะคะ ก็สามารถดูได้ตามคลิปได้เลยนะคะ สำหรับ ตัวเลขในคลิปนี้นะคะ ท่านผู้ชมก็เห็นแล้วว่ามีตัวไหนบ้างเนาะมีไม่เยอะนะคะ ใครที่ดูจบคลิปนะคะแอดเชื่อว่ามีโชคแน่นอน รับ ปีใหม่นี้นะคะ จะได้มีเงินไปทำบุญกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยเฮงมาปังกันทุกคนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ